มาเรามาต่อ square ของ cocona กันดีกว่านะ อืม เธอน่ะ มาช่วยหน่อยสิ ฉันบอกไปตั้งหลายครั้งแล้วนะว่าฉันน่ะไม่ใช่เด็กน้อยหรือว่าเด็กเลิกขอฉันชื่อว่าลอน่า ไปช่วย cocona อาบน้ำและเปลี่ยนชุดหน่อยสิ อ่าโอเค เธอสวมผ้าคีริ้วแบบนั้นน่ะและจับส่วนต่างๆของร่างกายไว้ แต่ว่านะ กลิ่นของเธอน่ะแรงมากเลย เธอไม่อาจเข้าใจเรื่องนี้เลยเธอสอนเธอได้นะอ่าไปเร็วเข้า โอเค cocona อาบน้ำกันดีกว่านะ น้องสาวอาบน้ำดี สรุปฉันแค่อยากจะกำจัดสิ่งสกปรกและกลิ่นน่ะออกจากร่างกายของเธอน่ะ กลิ่นลบ ไม่ต้องการ เอ๊ะ ทำไมเธอถึงต่อต้านล่ะ cocona ไม่อยากหายไปไม่ต้องการ อาบน้ำจะหายไปเหรอ ไม่ต้องการน้องสาวออกไป cocona เชื่อฟังสิ ไม่ต้องการ โอเค เข้าใจแล้วนะ ใช่ <laughs> cocona กลัวพี่สาวฉันไม่ต้องการมัน อย่าขยับสิ น้องสาวน่ะจะช่วยอาบน้ำเธอเองนะ กะกลัว อืมไม่ต้องกลัวนะ cocona cocona ไม่อยากหายไป cocona ยังไม่อยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน โอเค อาบน้ำเสร็จน่ะ มันก็ไม่ร้ายแรงขนาดนั้นหรอกนะ อย่างไรก็ตาม แค่ฟังน้องสาวของเธอทุกอย่างน่ะจะเรียบร้อย วู้ฮู้ ดูสิไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม เพียงแค่อาบน้ำเอง เอากินหายไป cocona ไม่ได้กลิ่นของตัวเองอีกต่อไป cocona ไม่อยากหายไป กลิ่นของเธอน่ะ จะไม่หายไปหรอกนะ ทุกคนมีกลิ่นก่อนที่จะคบกันนะเมื่อกลิ่นหายไปน่ะ ก็จะกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ฉันเข้าใจแล้ว ฟังนะ การอาบน้ำน่ะไม่หายไป และทำให้เธอน่ะเป็นเพื่อนที่ดีต่อทุกคนได้นะ ที่นี่น่ะ ไม่ใช่ที่ใต้ดินที่เธอมองไม่เห็นแสงแดดต่อไปแล้วนะ และเธอไม่จำเป็นต้องใช้กลิ่นเพื่อบอกว่า เธอน่ะ ยังคงอยู่ ทุกสิ่งที่เธอเห็นนั้น อยู่กับเธอเสมอนะ และฉันน่ะ จะไม่มีวันทิ้งเธอนะ อู้ฮู้cocona เด้อ เอาละแต่งตัวกันเถอะนะ เหมียวโอ้ยโอ้ยcoconaรู้สึกแปลกๆ อ่า น่ารักจังเลย แล้วมือของcoconaล่ะ มือนั่นน่ะ สิ่งนั้นน่ะดูน่ากลัวเกินไป ถ้าอยากออกไปสู่โลกภายนอกแล้วก็ เก็บไว้ในห้องดีกว่านะ แต่นั่นคือมือของcocona อ่า โอเค โอเค cocona นักบุญบอกcoconaว่าเธอจะได้เพื่อนด้วยถ้าเธอเสียสละแขนของตัวเอง ดี ฉันคิดว่า เราจำเป็นต้องหารือเรื่องนี้กับนายหญิงนะ นั่นหมายความว่าcoconaยอมสละแขนของเธอ เธอยอมตาย เพื่อรับความแข็งแกร่งเหรอ coconaไม่เข้าใจสิ่งที่เจ้านายหญิงพูดนะ เฮ้ยเฮ้ยถ้าฉันเสียสละบางอย่างจะสามารถเป็นจอมเวทได้หรือเปล่าไหม ดูเหมือนว่าแขนของเธอน่ะจะกลายเป็นสื่อเวทมนต์ไปแล้ว เจ้าตัวน้อย อ่า เท่าที่ฉันรู้นะแค่นั้นน่ะการรับอำนาจน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย coconaไม่เข้าใจสิ่งที่เจ้านายพูดกับน้องสาว ที่รักของฉันเธอน่ะ ยังไม่จำเป็นที่ต้องเข้าใจสิ่งนี้หรอกนะ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือทุกคนน่ะจะกลัวเธอถ้าเธอเดินตามถนนพร้อมกับของแบบนี้ แต่นั่นคือมือของcoconaนะ ดี coconaรู้ coconaจะเชื่อฟัง ขอบคุณนะเด็กน้อย อ่าคุณ ได้โปรดเรียกฉันว่าลอน่าได้ไหม ไม่แต่เธอน่ะสามารถมาหาฉันได้ตลอดเวลาเลยนะ ขอบคุณนะ โอเคนะผม อันนี้เป็น square สอง square ผมเป็นกิมมิค เล็กน้อยของ cocona นะครับ